ให้แก้ให้ไขก่อนสิได้ เพื่อสิบ่ให้ไปขายหน้าให้บ้านอื่นนะครับเพราะวันหนึ่งก็สิได้ไปรับจ้างปีนี้ก็สองร้อยกว่าคิว การแสดงที่เพิ่นจองไว้นะครับก็ได้เลี้ยงลูกๆหลานๆเกือบสามร้อยกว่าคนหลายกว่าเก่าหาซื้อหาเสียงมาให้บ้านให้เมืองก็พอได้อ้างได้แน่อยู่นะครับบ้านโนนสะแบงก็ว่าเป็นบ้านหมอลำนะครับหาได้มากก็ได้มาสร้างมาแปลงแบบนี้แหละครับแต่ว่าอยากฝากอีพ่ออยู่เด้อครับหากมีงบประมาณมาถนนหน้าบ้านหมอลำนี่ขอแก้ไขให้ แต่ว่าอันนี้เพิ่นเคยเสียวผมไปไปเป็นอุปการะคือกันกับน้องเพชรน้องพลอยนี่เด้อครับเพราะผมเกิดมากำพร้าพ่อแล้วกับแม่สิบ่ส่งเรียนตอนนั้นคุณครูลำปางนะครับภรรยาของท่านคุณพ่อนายกนี่เพิ่นเป็นครูสอนผม เพิ่นว่าผมเป็นคนหัวดีเป็นคนฉลาดเรียนเก่งแต่ผมสิบ่เรียนต่อตอนนั้นเพิ่นเลยว่าเพิ่นสิขอไปเลี้ยงแต่แม่แตนบ่ให้ <laughs> แต่ว่าผมก็นับถือเพิ่นมาเป็นพ่อนั่นแหละครับพ่อผมก็บอกในฐานะลูกเนาะไปไปเบิ่งให้ลูกเนี่ยเด้อ ครับ
มืออื่นงบไม่พอดี
มันได้แบบเบิ่งง่ายๆเนี่ยไปฟังไปทางบุญนะครับมันสิได้ได้พัฒนาผมก็พร้อมที่สิพัฒนาในทุกๆด้านนะครับให้ความร่วมมือกับทุกๆหน่วยงานนะครับหากมีอันใดมาผมก็บ่บ่เคยปฏิเสธหากซอยใดผมก็ซอยเต็มที่ขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้บอยศิริชัยนะครับรับสมัครเพิ่มบอยสิไปเป็นตลก <laughs> เศร้าสอนหนังสือดอก <laughs> สอนครับขอบคุณพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านครับเดินทางกลับโดยตลอดปลอดภัยมีโชคมีชัยเด้อมาสั่งน้ำทำบุญโบสถ์คือสิบ่ฮอดหาปีดอกเบิ้งไล่น้ำเจ้าภาพแล้วว่าเป็นปีใหม่สิฉลองเอาคุณแม่เดี๋ยวขออนุญาตคุณแม่ศิลปินแห่งชาติพบปะกับพี่น้องจังหน่อยหนึ่งอย่าฝากครับพี่น้องครับขอเสียงปรบมือครับคุณแม่ชวีวรรณครับ
ขออนุญาตบาทข้ามกันกราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าทุกรูปเจ้าค่ะ แขกผู้มีเกียรติที่เคารพโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายอำเภอพอบ้านพอเมืองเฮาพอนายกก็ดีลูกชายขอแล้วอย่าลืมเด้อแม่ตอบน้ำอีกค่ะอีฉันเป็นส่วนหนึ่งของศิลปินที่อยู่เคียงบ่าเคียงไหลลูกเกิดก่อนหูก่อน เจ็บก่อน สบายก่อนทุกข์ก่อนชี้แนะแนวทางให้ลูกบอกว่าการก้าวต่อไปเป็นศิลปินมีทั้งดีใจมีทั้งเสียใจมีทั้งโชคมีทั้งอับโชคทุกสิ่งทุกอย่างแต่เราต้องรับกับสังคมนี้ให้ได้บอยเป็นศิลปินคนหนึ่งที่รับกับสังคมได้ทุกหนา ฮักนายบอยหรือแพงนายบอยเนี่ยพอนายบอยเป็นลูกพระ เป็นลูกพระอิหลีค่ะคันเบ้าเรื่อง ความทุกข์ยากลำบากมากแม่กินเขาก็ได้ดอกนั่งไห้เฝ้ากัน บักลา ความทุกข์ความยากจะเบาหามันเด้อเบาแต่ต่อไปข้างหน้า ชีวิตคนที่รู้พระคุณของแผ่นดินรู้พระคุณของบรรพชนรู้พระคุณของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ คิดว่า ศิลปิน ถ้าเส้นทางยางแบบนี้เนี่ยบ่มีโอกาสสิตกต่ำเรามีบ่มีโอกาสสิหลงหนทางสิยาวต่อไป และเมื่อนี้ก็ขอขอบพระคุณนายห้าง <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ เป็นผู้อุ้มชูดูแลศิลปินมาตลอดบ่ว่ารุ่นใดต่อรุ่นใด โดยเฉพาะอย่างยิ่งรุ่นปัจจุบัน นอกจากนายห้างไปแล้ว ยังมีลูกหลานที่ดูแลวงของบอย เห็นคุณยายออกมาจากบ้านเมื่อสักครู่เนี่ยปูสาดเต็มเลยเด้ ยายเลยว่าเอาเข้ามาปูสาดหยังปูสาดจองบนนังมาคือสมัยรังสิมันโบราณแท้แนวเนี่ย ดีว่าบ่มีอูลูก แต่ก่อนคุณยายชวีวันล่ำกับพ่อใหญ่ทองคำต้องมีเสาอูลูกเอาไม้ปักไว้ไม้ลำปอ แล้วก็บอกว่าถือนี่ของข่อย ไม่เห็นแล้วว่างั้นเอาแบบเดียวกันแต่ว่าบ่มีอูลูก ก็ขอแสดงความยินดีขอบคุณแฟนๆครับของน้องบอยและหนูแอนอ่ะสิ่งที่มาเสริมให้นี่คือ อันนี้คือบุญ บุญส่วนหนึ่ง ตุ๊กตาน้อยสองตัวนี้นี่คือบุญ อุ้มบุญมาให้พ่อให้แม่ อุ้มแสงสว่างมาให้พ่อให้แม่ก้าวต่อไป ถ้าพ่อแม่เฮาเพิ่นสิบอกบอกว่าตั้งแต่หมาก็ยังเลี้ยงดอก อันนี้คนแท้ๆนี่ มันสุดยอดแล้วมันเหนือแล้วทุกสิ่งทุกอย่างผู้สืบทอดในด้านศิลปะการแสดงคือ คนที่เขาเลี้ยงดูอยู่เดี๋ยวนี้ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณอย่างสูงสุดเจ้าค่ะ
ครับคุณแม่ครับขอบคุณคุณแม่ชวิบันกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอบพระคุณท่านนายห้างขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพเมื่อแรกมาเบิงบ่อยศิริชัยนะครับเด้อปีนี้บ่มีอ่าปีนี้มาเบิงครับปีไก่ผมจางแล้วปีนี้ผมสิมาเบิงอยูเฮียนนะครับ <laughs> ครับขอบขอบพระคุณทุกท่านครับมาซอยกันสั่งกันแปลงนะครับให้สำเร็จเสร็จสิ้นฝากไว้ในพระพุทธศาสนาขอบคุณทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพงวดสิมานี่เด้อให้ได้รางวัลที่หนึ่งทุกคนทุกคนเด้อสาธุ จะไปอุ้มลูกเพิ่นจังไหน